กองทัพเรือสั่งระงับรีสอร์ทพูลวิลล่าเปิดให้บริการบนหน้าผาเขาแสมสาร จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพรีสอร์ทหรูที่ชื่อสตาร์โอเวอร์ซีตั้งเปิดให้บริการเป็นลักษณะตู้คอนเทนเนอร์หกตู้อยู่บริเวณหน้าผาและหันหน้าออกทะเลบนยอดเขาหลวงพ่อดำตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะแล้วก็มีโฆษณาอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจนเรื่องนี้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะว่าการก่อให้บริการรีสอร์ทนี้ถูกต้องชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรเนื่องจากตั้งอยู่บนพื้นที่ราชพัสดุและเป็นพื้นที่ดูแลของกองทัพเรือค่ะ เรื่องนี้ทางพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือสั่งการให้พลเรือโทสุทินหลายเจริญผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่นะคะโดยกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบก็ได้เปิดเผยถึงกรณีนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมปีหกห้าได้มีการออกหนังสือแจ้งไปยังผู้บริหารรีสอร์ทขอความร่วมมือระงับการพัฒนาหรือการดำเนินการใดๆในพื้นที่ขอเช่าที่ราชพัสดุตามแบบคำขออนุญาตลงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีหกสองทั้งนี้ตามที่ท่านได้ยื่นขอเช่าที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ชบสี่แปดหนึ่งบริเวณหมู่หนึ่งตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพื้นที่หนึ่งโดยมีวัตถุประสงค์การขอเช่าเพื่อที่อยู่อาศัยและประกอบการเกษตรพื้นที่ขอเช่าดังกล่าวเป็นพื้นที่ราชพัสดุใช้ในราชการกองทัพเรือแปลงหมายเลขทะเบียนที่ชบสี่แปดหนึ่งอยู่ในที่ดินหวงห้ามตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามในท้องที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะและเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกห้าเวลา สิบนาฬิกาท่านได้นำเจ้าหน้าที่ของกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบตรวจพื้นที่ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการพัฒนาพื้นที่และนำตู้คอนเทนเนอร์มาติดตั้งไว้ในบริเวณพื้นที่ขอเช่าจำนวนหกตู้ เพื่อให้เป็นการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กองทัพเรือกำหนด จึงขอความร่วมมือจากท่าน ระงับการพัฒนาและหยุดดำเนินการใดๆ ในพื้นที่ขอเช่าราชพัสดุแปลงดังกล่าว จนกว่าท่านจะได้รับความยินยอมให้เช่าจากกองทัพเรือค่ะ ล่าสุดหลังจากการเข้าตรวจสอบของกองทัพเรือนี้ โดยฐานทัพเรือสัตหีบก็แจ้งไปยังผู้ดูแลรีสอร์ทดังกล่าวนะคะ ขอให้หยุดดำเนินการทั้งหมดไปจนกว่าจะได้รับการอนุญาตให้ดำเนินการจากผู้มีอำนาจ และระงับการโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียด้วย โดยมีนางสาวอัญชยาราชจินดา ตำแหน่งพนักงานเป็นผู้รับเรื่อง และรับการตรวจสอบ ส่วนกรณีดังกล่าวจะมีการดำเนินต่อไปเช่นไรนั้น ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอหาข้อสรุปของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้สังคมหรือประชาชนเกิดความเคลือบแคลงใจ
ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อเนื้อแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ และยังได้สนับสนุนชาวบ้าน รวมถึงทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่าน inbox ทางเพจ Easy ยุคน หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox เข้ามาได้ค่ะ รับรองของถึงไวความอร่อยถึงชัวร์ค่ะ